โอ้เกมนี้นี่ผมบอกเลยยังตึง สวัสดีครับผมคนป่านะครับ หลายๆคนเนี่ยอยากดูแวนในเกมตามนะครับ ตามไม่ตามนี่ก็มีการพลิกเป็นแมนมาเพิ่มความตื่นเต้นในดามนี้แล้วนะครับ <laughs> นั้นในเกมนี้เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนคู่ roam แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็หยิบแวนมาก่อนเลย แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยหยิบ roam มาแก้ทางอีกทีนึงนะครับ จะไม่เปิด roam ก่อนแล้วมันโดนแก้ทางง่าย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าเปลี่ยน carry ได้ไหมคือเปลี่ยนไม่ได้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เราแข่งกับเคตามัฟฟินอยู่นะครับ KR มัฟฟินนะ เห็นเขาบอกว่าเขาจะชิงแวนเอาหนึ่งกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กัน เริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24 by M พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
You are on the red team.
โอเคเข้ามาเกมแล้วนะครับ ในเกมนี้เนี่ยเราใช้รูนแล้วก็พลังแฝงที่ค่อนข้างเหมาะกับการเล่นโซโล่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างเหมาะกับ roam ที่ไม่ใช่เฮเลนนะครับ
Prepare to engage.
อ่ะพลังแฝงตามนั้นตอนนี้เลยนะครับ และก็ในส่วนของรูนก็จะเป็นตามเส้นนี้เลยนะครับ เกมนี้เราเจอโจ๊กเกอร์นะครับเราก็มาอยู่ด้านขวานะ เพราะว่าโจ๊กเกอร์ส่วนใหญ่เขายิงจรวดเช็คด้านซ้ายนะครับ เขายาก และตอนนี้เรา1-1กับโจ๊กเกอร์นะครับ เราต้องสองก่อนเขานะ เอ้ยแม่บอกว่าจับกล้องผมตอนล้วงด้วยนะพี่ <laughs> เอาเรื่องเกิน เกมนี้เราเจอกับ FC นะครับ ทีมเขามา3คนนะ ส่วนผมมา2คนนะครับ ตอนนี้นี่พอเรา2ก่อนเนี่ยโอ้โห ตีเอาคืนนี่แรงกว่าเขาอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่เปลี่ยนพลังแฝงไม่ใช่อะไรนะครับ คือเกมอ่ะมันจะมีเกมนำเกมตามอยู่แล้ว ถ้าหากเราเกมตามปุ๊บเนี่ย ถ้าหากเราไม่ใช่พลังแฝงรวยนะครับ เราจะไปแพ้ carry ทีมตรงข้ามครับ เวลาเราติดพลังแฝงระเบิดขึ้นมาเนี่ยส่วนมากมักจะไปจ่ายใส่ roam เขา ทีเนี้ยพอเข้า roam ได้นะครับกับกลายว่าเราไปไหลต่อไล่ยิง carry แต่ carry เขารวยกว่าแล้วก็แพ้ <laughs> อันนี้ก็คือปัญหานะครับ เราก็เลยตัดสินใจที่ใช้เป็นพลังแฝงรวยดีกว่านะครับ จะไม่มีเสียเปรียบ carry ทีมตรงข้ามด้วย เพราะว่าการเงินมันเท่ากันไง เวลาเกมตามก็ออกของแก้ง่ายขึ้นด้วยนะครับประมาณนั้น เอาสรุปนะครับ ถ้าหาก roam เป็นเฮเลนเนี่ยก็เล่นพลังแฝงเดิม rune เดิมเลยนะ แต่ว่าถ้าหาก roam ไม่ใช่เฮเลนก็เล่นพลังแฝงนี้ rune นี้นะครับ เล่นง่ายกว่า ตอนนี้ roam เราตายก็เกาะป้อมไปก่อนนะครับ ถ้ามีจังหวะต่อได้ก็ต่อเลยนะครับ โหโจนี่จะวิ่งใส่เดียว <laughs> ดูสีนี่อันตรายเลยนะครับ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ไปครับอีก3วิครับมันก็จะเกิด
Dragon and Slayer
ตีสตาร์ไปก่อนนะครับ
appear. Attack.
One shot,
Retreat.
one kill.
โอ้โหแล้วใบจานครับอุ้ยเข้าอย่างสุด
Has been defeated.
โอ้นี่ยังอึดโอ้เกือบแตก
An ally has been defeated.
ตอนนี้น่าจะพอไหวนะครับมุมดี
An ally has been defeated.
เอ้ยแรงกันโอ้โหแรงเกินมันอก
Enemy. You have been defeated.
บัดเดียวตายเลย ตอนนี้นี่เร่งฟาร์มเลยนะครับไม่ไหวแล้วต้องขอทาร้อนกัน อึดเหลือเกินแต่ละตัว
An ally has been defeated.
เอาไม่ตาย เอาไม่ตายเดี๋ยววนกลับเข้ากลางนิดนึง ครับ
Our middle lane tower is under attack.
Enemy double kill.
โอ้นี่เดี๋ยวมันคิวเลย
That's the stuff.
แล้วแบทแมนไปแล้วครับฟิกเกอร์มานี่โอ้โห ต่อยไม่โดน แล้วนี่ผมจับผ้าทันด้วยนะ โอ้เลียครับ2-1มาแล้วหลบเทนได้ไปให้สุด โอ้โหนี่พาติดเฮ้ยโอ้โห
Our Dragon Lane Tower is under attack.
โอ้ช็อตนี้แบบดวงจัดเลยเนี่ย โอ้รอดเฉย
An enemy has been defeated.
เลย
Excellent!
อันนี้เขาเรียกว่าคนบาปมากๆกับดวงนะครับ โอ้แล้วขโมยครับมีงัดกัน ตรงนี้คีบหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวตีคลิปตรงนี้ไปแล้วกันเราพลาดเว็บบนไป ตอนนี้กันตามอยู่ 1,400 นะครับ โอ้แล้วเทกับใบจันครับเฮ้ย แล้วดูเขาไล่แบทแมนอย่างเถื่อน
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
ตรงนี้เดี๋ยววาร์ปเลยครับเลือดน้อยละ
An ally has been defeated.
แล้วก็ตอนนี้ทีมเขาอยู่ข้างล่าง2คนนะครับเขาเพิ่งเอาดาไปนะ เงินห่างจากโจ๊กประมาณ400นะครับ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
การเงินทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาตอนนี้ทารอนมาแล้วครับ เอาจริงตอนนี้เนี่ยผมเสียวใบจานนะ
Your destroyed.
โอ้จะยังครับจริงครับจะไม่เห็นป่าเลยโอ้แล้วป่าเขาโผล่ตรงกลาง
Don't worry,
โอ้โหแล้ว ซิงจัด
I've got my way.
เอาละโอ้โหเรียบร้อย
An ally has been defeated.
แล้วยังการไล่ตามนี้มันขี้โกงมากเลยเนี่ยไกลมากเลยนะครับ
Our middle lane tower is under attack.
โอ้บอลลัมทะลุสวยครับ
An ally has been defeated.
โอ้โหเสียดายโจ้มีฟิก แล้วเทมันขึ้นมานะครับ โอ้เข้าไม่ทันเทนมาไวเกิน โอ้โหตรงนี้บอลดัมเสียล้างง่ายไปเนี่ย
Your tower has been
Enemy is backdoor.
ตอนนี้ยังกลับไม่ได้นะครับคลิปที่เข้าป้อมนะ โอ้แล้วเทงโอ้แล้วมาอะไรเนี่ยโอ้โหอีกเครื่อง
Our Dragon Lane Tower is under attack.
และตอนนี้มานี่กำลังรู้สึกท้อแท้นะครับ
Defeated.
เอาจริงเนี่ยใบจันเนี่ยเวลามันใช้ตีเท้ามันจะมีเสียงนิดนึงนะอันนี้จะได้ยินทั่วแมปเลยนะครับแต่ว่ามันเสียงมันแป๊บเดียวอะแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะปรับให้เสียงแบบมันมีเสียงแบบดังคือน่าจะทั้งเกมเลย
Middle lane tower is under attack.
เวลาที่ ใช้ตีนะ ตอนนี้นี่มันมีเสียงแค่ตอนขึ้นแป๊บเดียวเองนะครับนิดเดียวเอง และตอนนี้เนี่ยผ่านไป6 นาทีนะครับเงินก็ต่างกันถึง 5,000 แล้ว
We can turn this around.
โอ้ ต่างกันเยอะเกิน แล้วก็หลายคนสงสัยนะว่าทำไมเกมนี้เนี่ยถึงมีการหยิบเบลดัมขึ้นมาเอาจริงเบลดัมเนี่ยมันใช้ละเมอกับ โจ๊กเกอร์ก็ได้นะเพราะว่าถ้าหากใช้ปุ๊บเนี่ยก็เรียกได้ว่าโจ๊กเกอร์เสีย flicker ไปแล้วนะครับต้องเสีย flicker นี้แล้วก็สามารถใช้ละเมอใบจันได้ดีมากเลยเราจะเห็นกันในเกมนี้นะครับ แล้วก็มีคนถามนะครับว่าเราตัวไหนใช้ตัดหลังได้ดีนะครับก็เนี่ยเบลดัมครับแนะนำเลย
Enemy ultimate.
Sorry.
ใช้ดาวชนตัวหนาได้ดีมากเลยครับเบ ลดัม
The game is not over yet.
ตรงนี้ต้องตัดแดงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนเวทนะ
Our middle lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
ไปครับรับกลางกัน ค่อยๆเร่งหาตังไปนะครับ โจ๊กเกอร์ตอนนี้นี่เงิน 5,300 แล้วเนี่ยผมยัง
Enemy invading jungle.
4,000 กว่า เฮ้ยเดี๋ยวใบจันเอาจริงดิ นี่เขาจะเอาผมคาเป้าไหมเนี่ย โอ้แต่ว่าซาไปหน่อยครับแล้วใบจันผ้าครับตรงนี้เรียบร้อย เอาละครับ
Have defeated an enemy.
ดาบขี้ของเรามาแล้ว
Enemy ultimate.
ช่วงนี้เรื่องการฟาร์มก็ฟาร์มเลยครับลากยาวเลย ในเซตนี้ของแวนเนี่ยเราจะไม่ใช้สติงนะครับแล้วก็ถ้าหากใครสังเกตเนี่ยตอนนี้เราใช้เป็นสปริต7 เม็ดนะครับ ก็เนี่ยแหละครับเพราะว่าเราไม่ใช้สติงความเร็วเคลื่อนที่ก็ลดลงนะครับมันก็ทำให้เราต้องขึ้นสปิริตมาเยอะขึ้นนะ
Your team has destroyed a tower.
โจ๊กเกอร์ซ้ายครับดันไปก่อน ตอนนี้ตีอะไรได้ก็ตีหมดครับ
Is not ready.
แล้วนี่เสียงคือมาอีกแล้วเนี่ยอ๋ออยู่ตรงกลางตกใจหมดคือจะเข้าปิดเรา แล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าหาได้บมังกรที่ดีมากนะ ไม่ค่อยมีอะไรทำครับคลิปอยู่ค่อนข้างไกลเลย ฟาร์มไปกัน มาครับตอนนี้จ่อ 20% มาละ เฮ้ยแล้วแบทแมนเป็นลวงลิเลีย โอ้เอาเรื่องเกินแต่ว่าช็อตนี้ไม่จะพาไปครับ
Slayer has been defeated.
โอ้โหแล้วดีพอโดนซีไปก็เดินหนีเรื่องเลยนะ
Enemy has been defeated.
เพราะไม่มีสติงนะครับ ตอนนี้ก็ซอยกันรัวๆครับโอ้โหเทตรงนี้เรียบร้อย
Down.
เกมเห็นแล้วครับตอนนี้
Enemy Dark Slayer has been summoned.
ต่อที่สกายครับ บับแดงต่อเลย
Enemy onslaught.
โอเคครับมา โอ้แล้วไงโจ๊กสวยครับโอ้โหเรียบร้อย
Down.
โอ้โห
Double kill.
อันนี้นี่ถ้าหากเอาออกันในแวนเก่งมากนะตอนออนะ และเกมนี้เนี่ยเพื่อนผมแอบร่างทองกันเนี่ย อันนี้นี่เทมากับมือเลยนะครับ
Holy Dragon has been defeated.
มาครับตอนนี้เข้าสู่แวนก็โหมดครับได้ป้อมมังกรมา โอ้โหแล้วเรื่อยๆครับเจอฟิกเกอร์ไงครับโอ้โหแต่ได้ไม่แตกเฉย
An ally has been defeated.
ส่วนเรานี่ก็ไม่แตกไงครับรอดมาได้
Your team has destroyed a tower.
Retreat!
เดี๋ยวนี้ผมขอตีคลิปป่าเอาเลือดคืนหน่อยนะครับ ตอนนี้เรารวยนะก็เดี๋ยวไถยาวๆเลยนะครับ โอ้แล้วแบทแมนครับจ้องจะเล่นเรื่อยๆครับ เอายากอยู่นะ โอ้แล้วโจ๊กเกอร์ครับโอ้โหเป็นไรกับอ้อยด้วย
Ready.
โอ้โหแล้วนี่ <laughs> แย่ตามไป ข้างบนนี่น่าจะโดนปิดนะครับ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวผมรอ ล้อมกัน โอ้แล้วปิด3ครับ ค่อยๆไต่ขึ้นไป
An ally has been defeated.
สกัดตรงกลางแล้วสกัดก็มาเติมนะครับดักเลย
An ally has been defeated.
มาครับได้เรื่อยๆโอ้เหลือเทนโอ้จากนี้ฝั่งสวยจัง โอ้โหเรียบร้อยเอาครับได้หมด
Clear minions in middle lane.
Triple kill!
Clear minions in middle lane.
ในนี้สกัดไปดันตรงกลางครับต้องเทรดป้อมนะแต่ว่าต้องให้คนหนึ่งไปการนะครับ
Your tower has been destroyed.
ตอนนี้โจ๊กเกิดแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
หนึ่งหนึ่งกับโจ๊กน่าจะไหวนะเงินนี่ผมนำโจ๊กอยู่นะ อร่อยนิดนึงครับ โจ๊ก skill 2แล้วอย่างนี้เอ้ยโอ้ยโจ๊กเขาอยู่ในพุ่ม
Shut down.
เรียบร้อยเลย นี่ถ้าเขาไม่อยู่ในพุ่มนี่ผมว่าผมชนะเนี่ย อุตส่าห์กดดูใหญ่ไปบวกแล้วเนี่ย
An ally has been defeated.
และนี่เพื่อนผมเหมือนไปโยนแล้วนะครับ
An ally has been defeated.
โอ้โหตาย 2ครับงี้ เอาแล้ว ตอนนี้เขาออกไกอา2คนเลยนะครับ แต่ว่าอิลูเมียยังไม่มีตัดเลื่อยนะ แอบได้ยากๆโอ้โหแล้วนี่แย่มา
An ally has been defeated.
ช็อตนี้ นี่แบทสลาชีนะครับไปเคคลิป โอเคอยู่นะรอลมเกิดก่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้แบทแมนนี่เหมือนเล่นเหมือนลมๆหน่อยๆนะเขาจะเดินเปิดแบบอย่างเดียวนะ <laughs> เพราะรู้ว่าใครไม่ตาย
Ultimate is not
ตอนนี้การเงินนี่ก็เสมอกันแล้วนะครับ
Dark Slayer has been defeated.
โอ้ทีมเขาได้ได้ครับเดี๋ยวผมดักทาง ซ้ายนิดนึง
The enemy Dark Slayer has been summoned.
เผื่อเขาไปเอา2 บัฟนะ แล้วโจ๊กเกอร์มาตรงนี้ โอ้โหวิดีโอหาย แรงจัดเลยครับ โอ้โหแล้วเทนี้อย่างอึด โอ้โหต้องกดดูใหญ่แล้วครับ ตีรัวๆครับเรียบร้อยวันนี้โอ้โห double kill ครับ มาครับกลับมาได้เลือดเต็มหลอดครับตอนนี้ผ่านไป13 นาทีครับ ตอนนี้เดี๋ยวกดนั้นเอาป้อมกลางเลยนะครับ ว่างๆอยู่ก็ตีป้อมเนินสแต็กไปนะ โอ้ไปจันมาครับแต่ว่าเลี้ยวขวา เอาจริงเกมนี้เนี่ยถามว่า roam ผมเล่นดีไหมก็เล่นดีนะแต่ว่า เขายังโซนไม่เป็น <laughs> พื้นฐานเลยเนี่ย โอ้ช็อตนี้ฝังสวยครับเลี้ยงสแต็กไปก่อน โอ้สกายครับบังแฮนนะโอ้โหป้อมยิงด้วย เกาเกิดแล้วมาแล้วครับและโจ๊กเกอร์ครับไปแปะวอลดัมครับ ช็อตนี้ต้องเอาให้สุดแล้วนะครับไม่งั้นนี่ไม่ไหว แล้วก็ขายก็เกิดทิ้งครับโอ้ตรงนี้ลังสวย โอ้นี่ฟาดผมหน้าสั่น
An ally has been defeated.
มาครับตอนนี้ทีมเข้าตายหมดครับแล้วก็ดูเรื่องใหญ่มาแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องไป หาคลิป ดูเรื่อยนิดนึง โอ้แบทแมนไปโซนให้ครับ ไปดูเลือดเลยครับโอ้เลือดมันเต็มโอ้นี่เลียวมาแต่ว่าเบิร์ดไม่แตกครับ โอ้โหตรงนี้เรียบร้อย <laughs> โอเคครับจบเกมครับ ตอนนี้เนี่ยแรงสูงนี่เขาแก้คอมโบแวนเฮเลนได้ละ ก็เล่นยากหน่อยเวลาหยิบมาปุ๊บเนี่ยเขาจะหยิบ UA ไม่ก็ลิเลน่ามาเป็นตัวยอดฮิตครับก็เลยทำให้คอมโบแวนเฮเลนเล่นยากขึ้น แล้วก็ดีแลกกับอินูเมียนี่ก็นำคาญนะเรียกว่าคอมโบแวนเฮเลนมันค่อนข้างแพ้ mage 10ตัวนี้นะครับเป็นหลักเลยแต่ว่าจะไปชนะเอลโซ ทีนี้เนี่ยเวลาเราเจอนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนตัว roam นะครับไปเล่น roam ตัวอื่นแทนจะทำให้ชนะง่ายกว่า แต่ว่าพอเปลี่ยนตัว roam ปุ๊บเราก็จะไปแพ้เอลสูอีกทีนึง <laughs> ซึ่งเอาจริงโจ๊กเกอร์ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะจะไปแพ้เอลสูจริงๆจังเลย ถ้าหากจะเอลสูเนี่ยเราก็หยิบเฮเลนมาแก้แต่ว่าถ้าหาก mage เขาเนี่ยเป็น mage สีตัวนั้นนะครับทีนี้ก็ต้องพึ่งทีมแล้วล่ะไปล้วง mage ให้หน่อย <laughs> นะครับเกมนี้ก็จัดไปทั้งหมด 45% นะครับแล้วก็เจอกับ FC ด้วยนะครับในเกมนี้แล้วก็เซต item ของแวนในปัจจุบันเนี่ยถ้าหากเล่นไม่คู่เฮเลนนะครับก็เล่นเซนได้เลยนะครับค่อนข้างดีเลยนะ ดูเลือดใหญ่ดีเอามาชดเชยได้หลายอย่างเลย แล้วไปมาในเกมนี้ชนะได้ไงเนี่ย ตัดเลือดยังไม่มีเลยนะ <laughs> แล้วทีมเขานี่เกอาหลายตัวนะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.